ดูดอกไม้เนี่ยดอกดอกที่บ้านยายตัดเป็นรั้วนะเพื่อนเพื่อนเนี่ยเพื่อนพาไปข้างนอกอีกแล้วนะคะวันนี้ไปไหนไปทำไมเดี๋ยวพาไปดูนะคะทางเดียวกันกับเม,มื่อวานแต่วันนี้เออเมื่อเช้าใตช่วงนี้อาทิตย์นี้นะกลางคืนนะอ่ะเป็นลบทุกวนัน ตอนเช้ามันก็อยากเป็นน้ำแข็งครออกมาพอแเดออกมาแล้วมันก็ละลายหมดแล้วเนาะกลางวันประมาณ3-4องศาไม่ไม่ร้อนนะช่วงนี้แต่ว่าอากาศเดียวมืดเดียวฝนตกเนาะที่เมื่อวานอะไรมาทำไมมาทำไมเดี๋ยวอยากจะพาไปดูนะคะ Fällt an diesem Abend allerdings so, ne? nicht leicht, denn die Bilder des Ukraine-Krieges sind allgegenwärtig. Besonders als die ukrainische Sängerin Jamal. So, <laughs> <laughs> เพื่อนโอ้โหถ้าซื้อไปใหญ่งานเข้าอีกแล้วดูแต่นอ็อตดูแต่อะไรเนี่ยยายเซัดยายดูดิ <c oughs> นี่นะคะดูดอกไม้เนี่ยดอกดอกที่บ้านยายตัดเป็นรั้วนะเพื่อนเพื่อนเนี่ยที่เป็นรั้วในบ้านยายดู อันนี้ก็ขายเป็นร้อยนะที่ยายตัดตัดเนี่ยที่รัวที่บ้านยายอันนี้มารอรอไอ้นั่นสวยนาเนี่ยรอใจ่ายเงิน ดอกในป่าดูดิดอกในป่าที่ยายไทยให้ดูที่ไปเก็บกระเทียมอนะ่ะไม่ใช่ว่าถูกๆเด้อนี่มเห็นด้ยที่ยายไปเก็บกระเทียมป่านะ่ะดูต้นเนี้ยเกือบสองพันดอกอะไรไม่รู้นี่นี่ดูสวยนะ เกื2000อบสองพันต้นนี้อันนี้ดอกสีเหลืองๆในบ้านยายนะเนี่ยกระถางละสามสิบแปดบาทเนี่ยที่เหลืองๆเยอะๆในบ้านยายนะเนี่ยแม่นะคะซื้อถานไปเผาไฟพิ้งถ่านอัดเม็ดแล้วก็ได้ให้นี่จนได้แหละบ้านผักวันนี้ก็หมดไปเกือบสี่หมื่นนะคะเพื่อน เกือบสี่หมืนบาทนฐานอัดเม็ด Noch an. Ja. Dann du weg. wenn du das anziehst, okay. Schlange, dann ของก้อนละสิบกิโลก้อนหนึ่งประมาณเาร้อยกว่าบาทเนี่ยเนาะทานทเอามาเผาทำความอุ่นเวลากลางคืนยายจะเอาตัวนี้ใส่ลงไปมันจะอยู่ได้นานมันจะอยู่ได้นานเหมือนก็ใส่ใส่กลบไว้กับขี้เท่านะ่ะเขาก็จะ อุ่นอยู ok ่นานนะถ้าเป็นไม้มันมันไม่หมดเร็วเนาะแต่อันนี้มันอยู่ได้นานนี่ครับพวกเส้น Hände nach doch ein bisschen da oben. Weil an ein bisschen. Ein, einmal nicht, nur einmal um. Hier ja, rege ich hier. Ja. Ah, ne, das wird zu schwer. Warte mal, warte mal, warte mal. Kannst du das noch ein Stück zurück, dass du es das halten kannst? Kannst du es halten? Ja. ja. Das ist schwer vergessen es, das machen wir aus dem da. Nicht, dass man runterfällt. Das nicht schwer, oder? Einen können wir vielleicht da rausladen. Hast du gehört? Ja, ja. Was? Das Baum sagen. Oder? Momentan mit einem brauchen wir es nicht. Wenn können wir es schnell runternehmen. Aber das kann ich wegholen, was da ist. มาทีนี้ก็มาทำกับข้าวให้แฟนยายก่อนอันนี้หมูนะคะยายหมักไว้เนี่ยเดี๋ยวจะต้มผักก่อนแครอทกับเอ,อ่อดอกกะหล่ำเนี่ยนะคะต้มแบหมักเดี๋ยวจะทอดหมูนะคะหมูยายมาชุบแป้งทอดนะ อันนี้ให้แฟนยายกินจนอันนี้กับผักนี่นะคะอาหารแฟนยายได้แล้วกินแค่นี้แหละผักกับเนื้อแล้วก็น้ำน้ำผลไม้นี่นาะแฟนยายจะไม่ค่อยกินพวกขนมปังเนาะเนี่ยจะกินแบบเนี้ไปเดี๋ยวยายขอไปคิดก่อนของเราจะกินอะไร